นี่ค่ะภาพที่ผู้ชมท่านคุณผู้ชมเห็นก็ถือว่าใครได้เห็นภาพนี้เนาะช้างเป็นสัตว์คู่บ้านคู่เมืองเป็นเป็นสัตว์ใหญ่แล้วแล้วก็ การที่ช้างคลอดแล้ววันนี้ค่ะจะมีพิธีรับขวัญช้างเป็นเป็นช้างเบบี้อ่ะถ้าถ้าเป็นเด็กก็คือเหมือนโกนผมไฟอย่างเงี้ยเนาะ ภาพที่คุณผู้ชมเห็นเนี่ยเป็นสัตว์มงคลเป็นภาพมงคลในวันดีวันนี้ด้วยนะคะ ค่ะได้เลิกแล้วค่ะ
นี่นะคะ มาหาเก้าโมงเก้านาทีแล้วนะคะตอนนี้นะคะคุณโต้งกำลังที่จะคล้องมาลัยเพื่อที่จะรับขวัญ ลูกช้างนะคะพลายนพเก้าซึ่งเป็นตัวที่เก้าสิบเก้าของสวนนงนุช อันนี้ก็เป็นพิธีสำคัญแล้วก็เป็นพิธีที่เขาทำกัน สืบเนื่องมาตลอดนะคะ อ่ะเรามาตรงนี้นะ นี่นะคะคุณผู้ชม เดี๋ยวเราไปดูข้างในกันดีกว่า น้องนพเก้าวิ่งหนีนะคะ <laughs> ไม่ยอมคล้องมาลัย นี่นะคะแอบอยู่ใต้ท้องแม่นี่นี่มาละ เดี๋ยวคุณโต้งก็จะคล้องมาลัยน้องนพเก้านี่นะคะ เรียบร้อยก็เป็นพิธีง่ายๆค่ะวันนี้เป็นพิธีมงคลเป็นสิริมงคล ให้กับช้างเกิดใหม่เนาะเป็นตัวที่เก้าสิบเก้า คุณโต้งก็จะเขียนชื่อ อ่อลูกช้างนะคะ บนกระดาษ
ทางสวนนงนุชอะค่ะดูแลช้างแล้วก็ควานช้างยังไงบ้างคะในช่วงนี้
ก็จริงๆเราก็มีงานที่เราจะต้องทำในสวนเรานะครับ วันช้างก็สละเวลาให้เราในช่วงช่วง สายๆจนถึงบ่ายๆหน่อย
ค่ะ
ที่จะมาช่วยงานอื่นๆที่เราจะต้องทำกัน ครับนอกนั้นก็จะต้องไปเกี่ยวหญ้าหรือคอยดูแลช้างของเขาครับ แต่ว่าทุกคนก็อยู่ที่นี่หมดนะครับ
ดูแลไว้หมดนะคะ
ดูแลไว้หมดและช้างของเราเนี่ย ก็มีซ้อมการแสดงอยู่เป็นประจำอยู่เหมือนกัน นะครับจะได้ พร้อมเสมอที่จะ ต้อนรับแขกที่มาเที่ยวสวนนงนุชของเราเมื่อมีโอกาสเปิดนะครับ
ก็คือก็คือในช่วงระหว่างที่พักเนี่ยก็ไม่ได้พักนะยังทำงานอย่างอื่นแล้วช้างก็ยังซ้อมอยู่ปกติเหมือนเดิมไม่ให้มีการหลงลืมมาเพื่อต้อนรับนักท่องเที่ยว
ใช่ครับแต่ก็ไม่ได้ซ้อมทุกวันนะครับก็ให้เขาได้พักบ้างก็ดีครับเขาได้มีโอกาสได้พักเพราะว่าก็แสดงอยู่กับเรามาก็หลายๆปีแล้วครับ
ไม่ปีนลูกไม่ปีนไม่เอาไม่ปีนไม่ปีนอันนี้คือเขาจะเล่นด้วยเหรอคะ
ไม่เอาไข่มุกดื้อแล้วค่ะ
ว้ายมาไม่ได้ลูกมาไม่ได้ลูกมาไม่ได้
ไข่มุกดื้อลูกลูกดื้อ
ปีนเหรอคะ ไข่มุก ปีนเหรอคะ
ตลกอ่ะ